ครับเพื่อนๆครับอ่าเพื่อนๆเคย ไลฟ์สดไหมครับ ปุ่มไลฟ์สดจาก Facebook นะครับนะ ครับเพื่อนๆบางคนก็ ใช้บริการนี้แล้วนะครับนะ ครับบางคนที่ว่ายังไม่ได้เริ่มไลฟ์สดที่หรือว่า อยากเริ่มไลฟ์แต่ว่ายังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่นะครับนะ ใช่ไหมครับเพื่อนๆกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่นะครับ วันนี้ผมจะรุปสี่ขั้นตอนครับ สี่ขั้นตอนสำคัญตั้งแต่ เตรียมตัวเลยครับ ตั้งแต่เตรียมตัว เตรียมตัวจนถึงไล่ให้ดูแบบละเอียดครับ จนจบครับเข้าใจหาย ภายในคลิปเดียวนะครับนะ ภายในคลิปเดียวครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ไปครับ
หากพูดถึงเมนูเริ่มถ่ายทอดสดไลฟ์วิดีโอบน Facebook โดยเฉพาะนี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างตัวตน และเพิ่มยอดขายในปัจจุบันเลยครับ หนึ่ง. ความสำคัญของ Facebook Live ทำไม Facebook ถึงให้ความสำคัญกับเมนูนี้มาก การมองเห็นสูง High Reach Facebook มักจะส่งการแจ้งเตือน Notification ไปยังเพื่อนหรือผู้ติดตามว่าคุณกำลังถ่ายทอดสด ซึ่งมีโอกาสที่คนจะเห็นมากกว่าการโพสต์รูปภาพหรือวิดีโอปกติ สร้างความเรียล Authenticity ความสดแบบไม่มีสคริปต์ ช่วยทำลายกำแพงระหว่างคุณกับผู้ชม ทำให้ดูจับต้องได้และน่าเชื่อถือ ปิดการขายได้เร็ว สำหรับสายแม่ค้าออนไลน์เมนูนี้คือ หัวใจหลักในการ F สินค้า เพราะสามารถโชว์ของตอบคำถามเรื่องไซส์หรือตำหนิได้ทันที ประหยัดต้นทุน ไม่ต้องจ้างคนตัดต่อวิดีโอ แค่มีมือถือเครื่องเดียว ก็สร้างคอนเทนต์ยาวๆได้ สองวิธีใช้งาน Facebook Live อย่างละเอียด คุณสามารถเข้าถึงเมนูนี้ได้จากหน้า คุณกำลังคิดอะไรอยู่ What's on your mind แล้วเลือกถ่ายทอดสดไลฟ์โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การตั้งค่าก่อนเริ่ม Set up หนึ่ง. คำอธิบาย Description ใส่หัวข้อให้น่าสนใจ สำคัญมาก เพราะจะเป็นสิ่งแรกที่คนเห็นในฟีด เช่น แจกพิกัดชุดทำงาน พร้อมตอบคำถามเรื่องผิว สอง. เลือกกลุ่มเป้าหมาย สังเกตด้านบนซ้าย คุณสามารถเลือกได้ว่าจะไลฟ์แบบสาธารณะ Public เพื่อน หรือไลฟ์ทดสอบ แบบเฉพาะฉัน Only Me สามอ เครื่องมือด้านล่าง ไม้คทา Effects ใช้ใส่ฟิลเตอร์หน้าใส หรือพื้นหลังเสมือนจริง Flash เปิดเมื่ออยู่ในที่มืด สลับกล้อง เลือกระหว่างกล้องหน้า หรือกล้องหลัง ขั้นตอนที่ สอง ระหว่างการไลฟ์ Interaction อ่านคอมเมนต์ ความสนุกของ Facebook Live คือการตอบโต้ คุณจะเห็นข้อความเด้งขึ้นมาแบบเรียลไทม์ การปักหมุด pin comment คุณสามารถพิมพ์ข้อความเช่น เลขบัญชี หรือกติกาการสั่งซื้อ แล้วกดค้างที่ข้อความนั้น เพื่อปักหมุดให้ค้างไว้ด้านบนสุดได้ การเชิญเพื่อน คุณสามารถกดปุ่มรูปคน เพื่อเชิญเพื่อนมาร่วมไลฟ์หน้าจอเดียวกัน แบ่งครึ่งจอได้ด้วย ขั้นตอนที่ สาม เมื่อจบการไลฟ์โพสต์ไลฟ์ หนึ่ง กดปุ่มสิ้นสุด Finish สอง Facebook จะถามว่าคุณต้องการโพสต์ลงในไทม์ไลน์หรือไม่ แนะนำให้กดโพสต์ไว้ เพื่อให้คนที่มาไม่ทันสามารถดูย้อนหลังได้ คุณสามารถเลือกความชัดแบบ เอช ดี และเลือกรูปภาพหน้าปก thumbnail ที่ดูดีที่สุดได้ สามมเคล็ดลับให้คนดูไม่เบื่อ สาม นาทีแรกสำคัญที่สุด อย่ามัวหลัง แสงต้องพอ พยายามหันหน้าเข้าหาหน้าต่าง หรือใช้ไฟวงกลมช่วย ตาที่สบกล้อง และหน้าที่มีแสงสว่างจะดึงดูดคนได้นานกว่า ตอบโต้บ่อยๆ พยายามเรียกชื่อผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์ จะช่วยสร้างความประทับใจได้ดีมากครับ